สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม THE PAYAKORN นะคะ คลิปนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนเมษายนปี 2566 กันนะคะ เราจะมาพยากรณ์กันแบบนี้ทุกๆเดือน การดูดวงเป็นเพียงแนวทางและเป็นเกณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้น อยากจะให้ผู้ที่มารับฟังปรับใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดในชีวิตของคุณกันนะคะ มาถึงคิวของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ หากท่านใดยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวท่านเองก็สามารถดูเทียบวันเกิดของท่านกับหน้าปกคลิปได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าดวงชะตาชาวราศีพิจิกเนี่ยจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรมาฟังกันได้เลยค่ะ ราศีพิจิกคะในช่วง 1-2 เดือนนี้นะคะ เป็นช่วงที่มีดวงดาวใหญ่ๆโยกย้ายหลายดวงมากนะคะ เช่นดาวพระเสาร์ดาวมฤตยูค่ะ ทำให้หลายๆราศีเองก็มีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะ ซึ่งชาวลัคนาราศีพิจิกเองก็มีดวงดาวสำคัญโยกย้ายในเดือนเมษายนนี้เช่นกันนะคะ ก็คือดาวพระพฤหัสค่ะ โดยโยกย้ายมายังราศีเมษนะคะ และจะส่งผลอิทธิพลอย่างไรกับคุณนะคะ รับฟังได้เลยค่ะ ชาวราศีพิจิกคะในเดือนเมษายนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าการงานของคุณคึกคักมากนะคะ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณโคจรเป็นมหาอุดในเดือนเมษายนนี้นะคะ ส่งผลอย่างไรนะคะ ส่งผลให้หน้าที่การงานรับผิดชอบของคุณเยอะขึ้น งานเยอะมากขึ้น แต่ก็มีข่าวดีเรื่องงานนะคะ ปัญหาจะมีประปรายค่ะไม่มาก ภาพรวมถือว่าดีเลยนะคะ ดีขึ้นนะคะ ถ้าการค้าการขายนะคะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ จะถือว่าดีขึ้นจากเดือนที่แล้วนะคะ ถ้าเป็นพนักงานประจำก็ถือว่ามีความก้าวหน้าขึ้นค่ะ ในเรื่องของงานนะคะ ในช่วงนี้จะมีงานเร่งด่วนเข้ามาค่ะ คุณอาจจะเจอปัญหาเรื่องคนนะคะ เช่นคนพูดไม่รู้เรื่องนะคะ อาจจะลามไปถึงเจอคนที่ทำงานล่าช้าทำให้คุณหงุดหงิดใจก็เป็นไปได้นะคะสำหรับเรื่องงานสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็คือเรื่องการพูดการเจรจาค่ะ การประสานงานอาจจะเกิดความเข้าใจผิดกันได้นะคะ ทั้งคนฟังและคนพูดเลยนะคะ ดังนั้นการสื่อสารอยากจะให้คิดก่อนแล้วค่อยพูดนะคะ ค่อยๆสื่อสารนะคะ ถ้ามีการเซ็นเอกสารสัญญาอะไรนะคะ รบกวนต้องรอบคอบนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ผิดพลาด มีเกณฑ์โดนเอารัดเอาเปรียบนะคะ หรืออาจจะโดนนินทาใส่ร้ายป้ายสีได้นะคะ ดังนั้นจะต้องระวังนิดนึง อย่าทำอะไรที่มันนอกกฎเกณฑ์นะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณมีคนที่จ้องจับผิดคุณอยู่ค่ะ ตั้งแต่เดือนมีนามาจนเดือนเมษายนนี้นะคะ มีดวงดาวโยกย้ายหลายดวงค่ะ แถมเป็นดาวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เช่นดาวเสาร์ดาวมฤตยูนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็เจอมาตั้งแต่ดาวเสาร์ย้าย ดาวมฤตยูย้ายแล้วนะคะ จนมาถึงเดือนเมษาก็ยังมาเจอดาวพฤหัสย้ายอีกนะคะทำให้ราศีพิจิกเองมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากเลยนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการงานนะคะ คุณก็จะมีโอกาสเข้ามานะคะ แต่ก็จะมีปัญหาเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ แต่จะบอกว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกอย่างจะนำพาคุณไปในสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะ ดังนั้นอยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับการเงินค่ะ รายรับนะคะเข้ามาที่น่าชื่นใจหายเหนื่อยเลยค่ะ ต่อสู้มาเยอะนะคะ รายรับจุกๆแบบนี้นะคะ แต่ก็มีรายจ่ายเยอะเช่นกันนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์อยากได้อยากมีนะคะ อยากซื้อของใหญ่นะคะ เช่นรถเฟอร์นิเจอร์นะคะ มีโอกาสที่คุณจะซื้อของแพงนะคะ ก็คือซื้อตามอารมณ์นะคะ จ่ายไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ ต้องวางแผนให้ดีๆ ยับยั้งชั่งใจดีๆนะคะ เพราะว่ารายรับดีๆ ก็อยากที่จะให้เก็บไว้บ้างนะคะ ดังนั้นรายรับค่ะจะมาทั้งจากงานนะคะ จากเงินโบนัส จากเงินพิเศษ หรือจากการเสี่ยงโชคก็มีเกณฑ์ที่ดีนะคะ แต่เรื่องที่ต้องระวังค่ะ มีเกณฑ์เสียเงินแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะเช่นเจอของถูกใจทางออนไลน์นะคะ จ่ายแบบไม่ทันตั้งตัว อันนี้ต้องมีสตินิดนึงนะคะ สำหรับความรักค่ะ เป็นช่วงที่ดีมากนะคะ คนที่มีคู่เป็นช่วงที่ดีที่จะปรับความเข้าใจ ง้อขอคืนดีกันนะคะ เป็นช่วงที่ปรับจูนกันได้นะคะ คนที่โสดมีเกณฑ์เจอคนหน้าตาดีถูกใจค่ะ แถมยังจีบติดซะด้วยนะคะ มีคนที่ถูกใจมาจีบก็เป็นไปได้นะคะคร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวพิจิกค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสติค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง The PAYAKORN ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ